สวัสดีค่ะ วันนี้พามาดูเตาเผาถ่านนะคะ เตาเผาถ่านที่ปั้นด้วยอิฐแดงนะคะ ตัวนี้เพิ่งจะเผาออกไปได้ประมาณเดือนหนึ่งนะคะ ที่เตาว่างอยู่นี่ เพราะว่าบ่มีไม้เข้า บ่มีฟืนมาเข้าเตาเนาะค่ะ มันหน้าฝนอยู่ กะสิหลังฝน เบิดฝนแล้วจั่งสิได้ไปหาตัดฟืนมาเข้าเตานะคะ เตาหน่วยนี้ อู้ ใช้มาโดนคักพี่น้องนะคะ <coughs> ใช้มาโดนคักนะคะ ก็คือว่าถ้าอันเฮาใช้ไปแน่นะคะ คันหลังมันอยากทรุดหรืออยากหยังแน่ เฮาจะเอาส่วนหลังออกแล้วเฮาจะก่อหลังใหม่นะคะ ส่วนอันโตเตาก็ยังอยู่คือเก่าเนาะค่ะ อันนี้ใช้มา อู้ 10 กว่าปีแล้วค่ะ เตาหน่วยนี้ 10 กว่าปีแล้ว ก็คือว่ายามมีไม้มีฟืนเฮาก็มาเผา ยามบ่มีเฮาก็บ่ได้เผาจั่งซี้แหมค่ะ ทนคักค่ะพี่น้อง โต <coughs> หลังตัวนี้เพิ่นจะใช้เป็นสลิงรัดเด้อค่ะ บางเทื่อมีคนติดต่อมาให้ไปปั้นเตาจั่งซี้ confaorai ก็ได้ไปอยู่ บางเทื่อก็ติดงานก็บ่ได้ไปให้เพิ่น คันอยู่ไกลแหน่ก็บ่ได้ไปจั่งซี้แหมค่ะ ก็แล้วแต่โอกาสนะคะ เบิ่งข้างในค่ะ มืดตึ๊ดค่ะ เปิดแฟลชก่อน ภายในตัวเตาค่ะพี่น้อง อันเวลาเซาเผานะคะ เซาเผาพ่อใหญ่ลาวสิอุดฮูตรงนี้ไว้ ฮูแปวนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นฮูแปวค่ะ เบิ่งนะคะ หลังเตา ยังดีๆ อยู่ค่ะ ตั้งแต่เฮ็ดมา 10 กว่าปี ได้ปั้น ได้เฮ็ดส่วนหลังใหม่เทื่อหนึ่งนะคะ นี่ เฮ็ดส่วนหลังเทื่อหนึ่งเท่านั้นล่ะค่ะ อันนี้ทางฮูไฟค่ะ ข้างในฮูไฟ ฮูไฟจะขึ้นมานี่นะคะ ดังไฟ ไฟก็สิขึ้นมานี่นะคะ ประมาณศอกหนึ่งล่ะค่ะ ประมาณศอกหนึ่งนะคะ จากพื้นเตาลงไปหารูไฟนะคะ อันเฮาปั้นแล้วใหม่ๆจั่งซี้มันก็สิอันนั้นแหน่เด้อพี่น้องเด้อ มันสิดังนานติดเนาะค่ะ เพราะว่าเตามันบ่ทันสุก ถ้าเฮาได้เผาประจำนะมันสิติดไวบัดนี้ หาลางคนจูฟืนอยู่ ห่วย เกือบเป็นเดือนเนาะค่ะ อันนี้พื้นดินพวกนี้ เพิ่นบ่ได้เอาออกไปถิ่มนะคะ นี่ อันเวลาเราอันมาเอาฟืนเข้าเตาพุ้นล่ะ เราจั่งสิได้อันนั้นอีก เบิ่งพี่น้อง เบิ่งตรงนี้ ตามที่จริงแล้วมันบ่ได้เลิกปานนี้เด้ค่ะ จากหน้าตรงนี้ หน้าเตาตรงนี้ ลงมาหาพื้นนี่มันบ่ได้เลิกเลยเด้ค่ะ ประมาณคืบหนึ่ง เพราะหยังจั่งเป็นจั่งซี้นะคะ มันสิอยู่ประมาณส่ำนี้ล่ะค่ะ เป็นหยังคือเป็นจั่งซี้ เวลาเฮาเอาฟืนออกเตา เฮาถิ่มออกไป ถิ่มออกไป ถิ่มออกไป การสะสมของขี้ฝุ่นไฟขี้ดินนะคะ มันก็สิมาเฮ็ดให้ด้านนอก เดี๋ยวพี่น้องพาเบิ่ง มันก็สิมาเฮ็ดให้ด้านนอกเฮามันสูงขึ้นนำหมู่นี่ ถิ่มขี้ฝุ่น ถิ่มดิน ถิ่มหยังมาเบิดนี่ค่ะ ขี้ฝุ่นอันที่เฮาออกจากเตา เฮาสิถิ่มออกมาทางข้างจั่งซี้แหม มันก็เลยเฮ็ดให้อันพื้นดินมันสูงขึ้น <laughs> สูงขึ้นพี่น้องนะคะ เผาดีค่ะ บอกว่า อู้ย สุดยอด อันส้นฟืนนี่บ่เหลือส้นค่ะ มันก็เป็นนำคนเฮ็ดนำอยู่ มันต้องมีเทคนิคและวิธีนะคะ ในการปั้นเตา ในการนั้น อันนี้ก็พากันเฮ็ดกับผัวสองคนนะคะ ก็ศึกษามา ศึกษามาโดนเติบ กว่าจะเสร็จได้ว่าจั่งใดฟืนเฮาจั่งสิไหม้เบิดพี่น้องนะ อันนี้ทางดังไฟนะคะ เพิ่นจะปิดไว้ พุ้นละ เอาฟืนเข้าเตาแล้วแล้วจั่งสิเปิดดังทางนี้นะคะ เข้าในปล่องนั่นล่ะ เวลาปิดเตาเฮาก็บ่ได้ลูบอันดินเด้อพี่น้องเด้อ เฮาเอาแต่ผ้าจุ่มแบบจุ่มขี้ตม ตมกับตมเหลวๆ บ่แม่นตมหนาคักเด้ แล้วก็ลูบนะคะ นำหลังเตานำข้างเตาเนาะค่ะ หม่องใดเป็นฮอยร้าวจั่งซี้เฮาก็ลูบไว้นะคะ แต่ว่าถ่านนี่สุดยอดเลยค่ะ เตาอิฐแดงนี่ <coughs> ไม้ยูคานี่ อู้ย พี่น้อง ส่ำนิ้วมือพี่น้องเอ้ย เป็นถ่านดีคักค่ะ เป็นแท่งเลยค่ะ มันบ่ม่อน เป็นแท่ง เป็นแท่งเลย ซุเทื่อก็มีแต่อัน confaorai กับผัวเฮ็ด บัดนี้พ่อกับแม่ได้มาเผาลองเบิ่ง เพิ่นย้านมันบ่เป็นถ่านเป็นหยังซี้แหม เพิ่นมาเห็นไม้ยูคาส่ำนิ้วมือนี่ โป้ตีนโป้มือ ลาวเอามาเข้าติดใจค่ะ บัดนี้สิขนมาเบิด บัดนี้เพิ่นว่า ยูคามันเป็นแท่งดีอยู่แล้วนะคะ พี่น้องลองเฮ็ดใช้เบิ่งนะคะ แต่ว่าอยู่ใกล้ๆ จังหวัดหนองคายเฮา อุดร หนองคาย บึงกาฬ อิหยังจั่งซี้ confaorai ก็ออกไปปั้นให้เพิ่นอยู่ คันมีผู้โทรมาก็ไปอยู่เนาะค่ะ เตาอิฐแดง เตานี้ได้สูงสุดประมาณ 30 สอบค่ะ 30 ถุง อันการที่ไม้จะยุบโตหน่อยได้ถ่านหน่อยถ่านหลายน่ะ มันอยู่กับไม้นำเด้อค่ะ มันอยู่กับไม้นำเนาะค่ะ นี่ละแล้งพุ้นละค่ะ เบิดฝนแล้วจึงสิได้หาฟืนมาเข้า พี่น้องก็ไปลองเฮ็ดใช้เบิ่งค่ะ สำหรับเตาอิฐแดง สำหรับคลิปนี้ รีวิวให้พี่น้องได้เห็นนำกันแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ